ถ้าเป็นสนามรบนะคะไทยแลนด์ดีดนิ้วเลย game on แล้วจ้ะตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเครื่องนะคะ เล่าก่อนว่าปีนี้ค่ะเวทีใหญ่อย่าง Miss Universe เขาเน้นเรื่อง Green Agenda หรือว่าประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ ดังนั้นหมากตาแรกของ แอนชิลี สก็อต เคมิส ก็คือ lookbook วันขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิชุดนี้นะคะ ชุดสีฟ้าสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ เธอเอามาใส่ซ้ำเป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกที่ใส่ก็คือวันออดิชั่นตอนที่ประกวด Miss Universe Thailand คุณผู้ชม ก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี แถมรุ่นพี่นางงามนะคะอแมนดาออบดัมเธอก็เอาชุดตัวเก่งที่เคยใส่ขึ้นเครื่องที่สนามบิน ตอนที่เธอไปประกวดกลับมาใส่วนซ้ำอีกครั้งด้วย และอีกเรื่องที่ผิดคาดไปมากจำได้ไหมคุณอภิยาปกติถ้าไทยแลนด์ขึ้นเครื่องอ้าวกระเป๋ากี่ใบสิบใบสิบห้าใบใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ เป็นสิบเออเป็นสิบใบค่ะ
ปีนี้มาเบาๆแปดใบเท่านั้นเองนี่แหละแฟชั่นยั่งยืนนะรักโลกนางงามก็ใส่ชุดซ้ำได้ไงแน่นอนนะคะเป็นไวรัลภาพออกไปปุ๊บแชร์กันปั๊บค่ะแฟนนางงามต่างชาติก็ตื่นเต้นแล้วก็ยังจุดกระแสแฮชแท็กแวร์วนไปซึ่งเป็นแฮชแท็กที่เราเคยพูดถึงการเรื่อง
อืม ค่ะ
fast fashion อย่างภาพนี้นะคะเห็นได้ชัดเลยว่ามันส่งผลกระทบกับโลกแค่ไหนเป็นภาพกองภูเขาขยะเสื้อผ้าที่ทะเลทรายประเทศชิลีคุณอภิยา
ค่ะ
น่าตกใจมากคือมันเป็นกองภูเขาเลยอะ
โอ้โฮ อืมค่ะ
ก็ทำให้เห็นนะคะว่าเรื่องนี้มันต้องพูดถึงและนางงามเขาเป็นกระบอกเสียงได้ยังไงไปฟังแอนชิลีพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
มันเป็น full circle moment นะคะ คือกำลังจะไป Miss Universe แล้วชุดนี้ก็เป็นชุดแรกที่จะไป Miss Universe Thailand มันก็เป็นชุดที่ส่งพลังมาก ๆ แล้วก็อยากโชว์ว่าการใช้ชุดซ้ำ sustainable fashion มันไม่มีอะไรผิดกับเสื้อผ้าที่เราใส่ซ้ำ ถ้าเราชอบแล้วเรารู้สึกมั่นใจก็ใส่ไปเลย
Wanted to create an activewear brand that is all about sustainability and diversity because I feel as though we don't have enough representation, and that involved
สวยไม่กลัวนะ คะแต่กลัวช้าค่ะ ยังไงถ้ามีพื้นที่ปุ๊บก็ต้องพูดถึงเรื่อง
asking people a lot of different questions, especially
นี้แหละเพราะกองประกวดเขามองหานางงามที่จะเป็นกระบอกเสียงอยู่
Sustainable Fashion is a family initiative that has been taken a part of our family for many years.
มีคนที่เดิน เกมด้วยเหมือน กันนะคะคนนี้ค่ะปัวโตริ โกนะคะมิเชลมาริโกลอนค่ะกับคลิป
And I want to highlight my mom's story. She was a beauty queen for the eighties, specifically Miss Tourism Dominican Republic nineteen eighty-seven.
Fast Fashion ในคลิปนะคะ เธอสวมชุดราตรีสีแดงค่ะ เป็นชุดที่คุณแม่ของเธอเนี่ยใส่ ขึ้นเวทีประกวด
And this dress
จนสามารถคว้ามงกุฎ
was made to her by an old friend.
Miss Tourism Dominican Republic เมื่อปี
She wore it with confidence on that stage that I wanted to follow on that legacy of environmental impact.
หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบเจ็ดด้วย สามสิบ กว่า ปีกลับเอามาใส่ ก็ยังสวยอยู่นะคะ
This year, the one thing that all of our competitors have said is that the green, they all have a green agenda.
อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมมันมีข้อ สังเกตด้วยว่า เอ๊ะทำไมปีนี้ Miss Universe ทำไมถึง
Warming, uh, the you know, global warming, climate change
พูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเยอะ จังเลย
hits every single one
เป็นไปได้นะคะว่าปี
of our, uh, of our
นี้เขาอยากจะเบี่ยงสปอตไลท์ออกห่างจากเรื่องการเมืองค่ะเพราะว่าเจ้าภาพก็คืออิสราเอลใช่ไหมที่มีข้อ
uh, contestants. It knows no borders. So they are all going to be here. We're working with the production team now to really talk about
พิพาทกับปาเลสไตน์ อยู่ แต่ดูเหมือน ไฟร้อนมันดับยากนะคะ
our green agenda. And
หลายประเทศปีนี้ไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าประกวดค่ะ รวมถึงสาวงามจากแอฟริกาใต้ เธอมาประกวดแต่เจอกระแสหนักมากในบ้านค่ะ ภาครัฐก็ประกาศไม่สนับสนุนนะ ถ้าส่งตัวแทนไปประกวดที่อิสราเอล เพราะว่าข้อพิพาทเรื่องการเมืองนี่แหละ และอีกประเทศหนึ่งนะคะ สาวงามจาก กรีซค่ะ
My name is Rafaela Plastira.
เธอคนนี้ประกาศถอนตัว
I'm twenty years old
เลยนะคะราฟาเอ ล่า ปลาติปลาสติล่า
and welcome in my country, Greece.
เนื่องจากเธอเนี่ยบอกว่าไม่สามารถยืนอยู่บนเวทีประกวด ระหว่างที่ประชาชนกำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิต รอด
Definitely believe that Miss Universe is not a political or religious movement.
กองประกวดก็ต้องแต่ง ตั้ง รองนางงามมา ปฏิบัติหน้าที่ แทน แล้วก็ ล่าสุดเกิดดราม่าอีกแล้ว
So I think this is more about the women that are participating, you know, and embracing who they are.
นะคะอันเดรียเมซ่า ค่ะโดนทัวร์ลงจาก การที่เธอเนี่ยพูดว่า เวทีประกวดไม่ควรเป็นเรื่องการเมือง
They are competing seventy-eight
ก็ทำให้หลายคนนะคะไม่พอใจว่าอ้าวสำหรับคนที่ต่อสู้เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดท่ามกลางภาวะความเดือดร้อนล่ะยังไงนะคะ ซึ่งปฏิเสธได้ยากมากค่ะว่าหลายคนอาจจะมองนะว่าพื้นที่การประกวดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรอก แต่เจ้าภาพปีนี้มันมีมิติซับซ้อนมากๆนะคะ ทั้งเรื่องการเมืองศาสนาและวัฒนธรรม นางงามกับการเมืองมันแยกออกได้ยากแน่นอนค่ะ